วันนี้จะพาทุกคนไปชมบ่อบำบัดน้ำนะคะ
บรรยากาศยามบ่ายนะคะเพื่อนๆ
ไปชมธรรมชาติท้องฟ้าแจ่มใสค่ะ
ท้อง เสียงธรรมชาติค่ะ ลมพัดเย็นสบายค่ะทุกคน เป็นบ่อบำบัดน้ำนะคะทุกคนเสียงธรรมชาติค่ะ ลมพัดเย็นสบายค่ะทุกคน เป็นบ่อบำบัดน้ำนะคะทุกคน ฟ้าสวยงามมากค่ะ ฟังเสียงตกตามธรรมชาตินะคะทุกคน เสียงธรรมชาติค่ะ ลมพัดเย็นสบายค่ะทุกคน ขอบคุณทุกที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนท้ายคลิปค่ะ ขอบคุณทุกที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนท้ายคลิปค่ะ เสียงธรรมชาติค่ะ ลมพัดเย็นสบายค่ะทุกคน นี่ค่ะ เสียงธรรมชาติค่ะ ลมพัดเย็นสบายค่ะทุกคน พาทุกคนมาชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใส บ่อน้ำสดใส เสียงนกเสียง ฟ้าสวยงามมากค่ะ ฟังเสียงนกตามธรรมชาตินะคะทุกคน ทุกคนมาชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใส บ่อน้ำสดใส เสียงนกเสียง
วันนี้จะพาทุกคนไปชมบ่อบำบัดน้ำนะคะ
บรรยากาศยามบ่ายนะคะเพื่อนๆ
ไปชมธรรมชาติท้องฟ้าแจ่มใสค่ะ
ท้อง
วันนี้จะพาทุกคนไปชมบ่อบำบัดน้ำนะคะ
บรรยากาศยามบ่ายนะคะเพื่อนๆ
ไปชมธรรมชาติท้องฟ้าแจ่มใสค่ะ
ท้อง บรรยากาศสวยงามและสบายเย็นสบายดีมากเลยค่ะ ทุกคนมาชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใส บ่อน้ำสดใส เสียงนกเสียงฟ้าสวยงามมากค่ะ ฟังเสียงนกตามธรรมชาตินะคะทุกคน เสียงธรรมชาติค่ะ ลมพัดเย็นสบายค่ะทุกคน เป็นบ่อบำบัดน้ำนะคะทุกคน เป็นบ่อบำบัดน้ำนะคะทุกคน ฟ้าสวยงามมากค่ะ ฟังเสียงนกตามธรรมชาตินะคะทุกคน นี่ค่ะ